สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาสอนหัวข้อเรื่อง Hirschberg Test และก็ Cover Uncover Test เพื่อเตรียมการสอบ OSCE นะคะค่ะ อันแรกก็คือ Hirschberg Corneal Light Reflex Test ก่อนนะคะ เข้าไปถึงก็คือแนะนำตัวเองนะคะ ก็ให้เราแนะนำกับผู้ป่วยจำลองว่าวันนี้เรามาจะทดสอบการตรวจตาเขโดยการส่องไฟและการปิดเปิด อุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบก็คือมีไฟฉาย Occluder แล้วก็ Accommodative Target นะคะ อันแรกก็คือส่องไฟห่างจากคนไข้ประมาณ 50 เซนนะคะ ก็แปลผลก็คือถ้าเงาไฟตกตรงกลางกระจกตา ก็แปลว่าปกติไม่มีตาเข แต่ถ้าเงาไฟไม่ตกตรงกลางกระจกตา ก็แปลว่าผิดปกตินะคะ ซึ่งผู้คุมสอบประจำสถานีอาจจะบอกว่าให้ลองแปลผลมีเกณฑ์การวินิจฉัยคร่าวๆไหม ก็เราอาจจะยกตัวอย่างบางเกณฑ์ เช่น ถ้าเงาไฟตกตรงขอบรูม่านตา ก็จะวัดมุมได้เท่ากับ 15 องศาหรือ 30 ปริซึมไดออปเตอร์นะคะ สำหรับการแปลผล Hirschberg Test นะคะ ปกติแล้วเราจะ assume ว่า pupil เนี่ยมี diameter เนี่ยประมาณ 4 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นตัวรัศมีจากจุดกึ่งกลางไปที่ขอบ pupil เนี่ยคือเท่ากับ 2 มิลลิเมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าเงาไฟเนี่ยตกตรงกลางก็คือปกติ แต่ถ้าเงาไฟเนี่ย decenter ออกมาจากกึ่งกลาง pupil ประมาณ 1 มิลลิเมตรก็จะเท่ากับ 7 องศาหรือ 15 ปริซึมไดออปเตอร์นะคะ ถ้า decenter มาอยู่ที่ขอบ pupillary margin เลยก็จะเท่ากับ 15 องศาหรือ 30 ปริซึมไดออปเตอร์ ถ้า decenter มาที่ mid eyelid ก็จะเท่ากับ 30 องศาหรือ 60 ปริซึมไดออปเตอร์ ถ้า decenter มาที่ limbus ก็จะเท่ากับ 45 องศาหรือ 90 ปริซึมไดออปเตอร์นะคะ ต่อไปก็คือเป็นการทำ cover uncover test แล้วก็ alternate cover test นะคะ ก็ให้คนไข้มองที่ accommodative fixation target ซึ่งอาจจะเป็นปากกาที่มีตัวการ์ตูนอยู่ที่หัวปากกานะคะ step แรกทดสอบ cover test ก่อน cover test ก็คือการปิดแล้วดูตาอีกข้างค่ะ ก็ทำทีละข้างนะคะ อันแรกใช้ occluder ปิดตาขวาก่อน แล้วก็ดูว่าตาซ้ายขยับไหมนะคะ ถ้าขยับก็คือผิดปกติ ถ้าตาซ้ายไม่ขยับก็คือปกตินะคะ หลังจากนั้นก็ต้องทำทีละข้างแต่ทำทั้งสองข้าง ก็เปลี่ยน occluder มาปิดหน้าตาซ้าย แล้วก็ดูว่าตาขวาขยับไหม ถ้าขยับก็คือผิดปกติ ถ้าไม่ขยับก็คือปกตินะคะ step ที่ 2 ก็คือทำ uncover test นะคะ ก็ใช้ occluder ปิดตาขวาก่อน แล้วก็เปิดตาขวารีบดูตาขวาทันทีว่าตาขวาขยับไหมนะคะ ถ้าขยับก็คือผิดปกติ ถ้าไม่ขยับก็คือปกติ ต้องทำทีละข้างแต่ทำทั้งสองข้างนะคะ ก็เปลี่ยน occluder มาปิดหน้าตาซ้าย แล้วก็เปิดตาซ้าย แล้วก็รีบดูตาซ้ายทันทีว่าตาซ้ายเนี่ยขยับไหมนะคะ ถ้าขยับก็คือผิดปกติ ถ้าไม่ขยับก็คือปกตินะคะ ถ้าทดสอบ cover uncover แล้วตาไม่ขยับนะคะ ก็แปลผลว่าอาจจะเป็นตาตรงปกติคือ orthotropia หรืออาจจะเป็นตาเขซ่อนเร้นคือ phoria ก็ได้ ก็ต้องทดสอบ alternate cover test ต่อไป step ถัดไปที่ทดสอบก็คือ alternate cover test นะคะ ก็ใช้ occluder ปิดตาขวานะคะ สักประมาณ 1 2 3 second นะคะ คือประมาณ3 second นับ 1 2 3 ก็ย้าย occluder เร็วๆ ไปปิดตาซ้ายนะคะ ปิดสลับไปสลับมาในตาแต่ละข้างทำอย่างนี้ประมาณ 5-6 ครั้งเพื่อเป็นการ break fusion แล้วก็ดูว่าตามีการขยับไหมนะคะ ถ้าขยับก็คือผิดปกติ ถ้าไม่ขยับก็คือปกติ ซึ่งถ้าคนไข้ที่เป็น tropia เนี่ย ถ้าเราทำ alternate cover test เขาก็จะมีการขยับเหมือนกัน เพราะนั้นเราจะแยก cover กับ uncover test เนี่ยแยก tropia กับ phoria เราต้องทำ cover uncover test ก่อน แล้วค่อยมาทำ alternate cover test ตาม step สัญลักษณ์ที่อาจจะถามได้คือตัวอย่าง E แล้วก็ T ตัวใหญ่ก็คือ esotropia at distance หากมีเครื่องหมาย prime ก็คือแปลว่ากำลังวัดมุมที่ใกล้นะคะคือ at near ค่ะ ถ้า X กับ T ก็คือ intermittent exotropia ค่ะ มีวงเล็บนะคะ ถ้า RHT ก็คือ right hypertropia เป็นต้นนะคะ ก็มาดูแอนิเมชันเพื่อให้เข้าใจอีกทีนะคะ cover uncover test นะคะทำ cover test ก่อนปิดตาขวาเห็นว่าตาซ้ายไม่ขยับ พอ uncover test เปิดตาขวารีบดูตาขวาทันที มีการขยับจากข้างในออกมาแสดงว่าตาเนี่ยเหลเข้าในก็จะเป็น esotropia ตัวอย่างอันต่อไปนะคะทำ cover uncover test นะคะ เอา occluder ปิดตาขวาทำ cover test ดูตาซ้ายไม่ขยับนะคะ uncover test เปิดตาขวาดูตาขวาทันทีมีการขยับเข้ามาแสดงว่าเดิมตาอยู่ข้างนอกค่ะก็เป็นตาเขออกคือ exotropia นี่ alternate cover test อันนี้คนไข้เป็น intermittent exotropia นะคะ เอา occluder ปิดตาขวา นับในใจ 1 2 3 แล้วก็ย้ายไปปิดตาซ้ายไวๆ ปิดสลับไปสลับมาสักประมาณ 5-6 ครั้งเพื่อ break fusion จะเห็นว่าในขั้นตอน alternate cover test ของคนนี้ตามีการขยับเข้ามาก็แสดงว่าเป็นตาเขออกนะคะ ซึ่งคนไข้ที่เป็น tropia เนี่ยจะเห็นว่าทำ alternate cover test ก็จะขยับเหมือนคนไข้ phoria เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแยก tropia กับ phoria เราต้องทำ cover uncover test ก่อนนะคะ ในคนไข้ที่เป็น intermittent exotropia หากเราทำ alternate cover test break fusion เขาหลาย ๆ ครั้ง เขาอาจจะ turn จาก phoria เป็น tropia ทำให้หลังจากทำเนี่ยจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยตาอยู่ในลักษณะของเป็น manifest exotropia ไปแล้วนะคะก็ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ